สวัสดีค่ะ พบกับ All About Cactus Channel by Anne เป็นครั้งที่2หลังจากที่เราได้ฉลองปีใหม่กันแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถางให้กับน้องแมมลูกแมวกันค่ะ หรือที่เราเรียกภาษาอังกฤษว่า Mammillaria guelzowiana ไม่ใช่แมมขนแมวนะคะ ถ้าเพื่อนๆยังสับสนอยู่ก็ลองเข้าไปดูลิงก์นะคะ ที่เดี๋ยวจะแปะไว้ทางด้านบนแล้วก็ท้ายคลิปด้วยค่ะว่าแมมลูกแมวกับแมมขนแมวเขามีความแตกต่างกันอย่างไร เจ้าแมมลูกแมวนี้เป็นแมมที่มีดอกขนาดใหญ่มากเลยนะคะ เรียกว่าเป็นราชินีของแมมเลยเห็นไหมคะ สีสันก็จะสวยสดงดงามมาก แล้วต้นก็จะมีหนามที่เป็นตะขอที่เรียกว่าเกี่ยวแกะไม่ออกเลยนะคะ วันนี้ล่ะค่ะ เจ้าน้องลูกแมวเนี่ยล้นกระถางจนไม่รู้ว่าจะไปทางไหนแล้วนะคะ แล้วเขาก็มีลักษณะเป็นฟอร์มกอที่สวยงาม ซึ่งก็ยังไม่อยากที่จะเด็ดหน่อออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะชวนเพื่อนๆมาเปลี่ยนกระถางกันดีกว่าค่ะ ซึ่งกระถางเดิมของเขาก็เป็นขนาด 3 นิ้วนะคะ เราก็จะขยับขึ้นไปอีกไซส์หนึ่งคือ 4 นิ้วค่ะ มาเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ ก็คือกระถางที่มีรูระบายน้ำดีๆนะคะ ค่ะ วัสดุรองก้นกระถางอาจจะเป็นหินภูเขาไฟเบอร์ 2 หรือจะเป็นถ่านดำทุบก็ได้นะคะ แล้วก็ดินแคคตัสที่ผสมโปร่งๆใส่เพอร์ไลท์นะคะ แล้วก็หินภูเขาไฟให้เขามีความโปร่งระบายน้ำระบายอากาศได้ดีนะคะ ขาดไม่ได้ก็คือปุ๋ยค่ะ ออสโมโคส 13 13 13 สูตรเร่งต้นก่อนนะคะ ยังไม่ต้องไปใส่เร่งดอก แล้วก็สตาร์เกิลจีค่ะ เป็นการป้องกันแมลงในดินนะคะ ค่ะ พร้อมแล้วก็เตรียมรองก้นกระถางไว้ก่อนเลยค่ะ อาจจะใช้มะพร้าวสับก็ได้นะคะ แล้วแต่เรามีอะไรเราก็ใช้อันนั้นแหละค่ะ เราสามารถรองไปได้สูงหน่อยก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นรากฝอยจะได้ไม่เปลืองดินค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ดินแคคตัสลงไปนะคะ ดินนี้ผสมเองก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์การผสมดินไว้ที่ท้ายคลิปนะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่สตาร์เกิลจีใส่ปุ๋ยลงไปเลยนะคะ เตรียมไว้เลยค่ะ สตาร์เกิลจีนี่ดีมากเลยนะคะ สามารถที่จะป้องกันเพลี้ย หรือแมลงในดินได้นะคะ สำหรับปุ๋ยนั้นก็ใส่พอประมาณค่ะ ประมาณ10กว่าเม็ดก็พอค่ะ แต่ก็ไม่เคยนับนะคะ ก็จะเหยาะๆเอาค่ะ เขาจะละลายไปช้าๆ ใช้เวลา 3 เดือนถึงจะหมดนะคะ เอาละค่ะ พร้อมแล้วก็มาเอาน้องออกจากกระถางกันนะคะ ใส่ถุงมือหรือเตรียมกระดาษที่จะจับต้นเอาไว้นะคะ จะได้ไม่ถูกน้ำเกี่ยว บีบรอบๆกระถางค่ะ เพื่อให้เขาหลุดออกมาง่ายๆ ควรงดน้ำไว้สักสัปดาห์หนึ่งนะคะ ก่อนที่จะเปลี่ยนกระถาง ค่ะ พอหลุดออกมาแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆสงเอาดินออกให้หมดนะคะ ในระหว่างนี้เราก็สำรวจดูด้วยว่าเขามีราหรือว่ามีเพลี้ยเกาะอยู่ตามรากหรือเปล่านะคะ เราจะได้กำจัดซะก่อน ค่ะ ออกมาแล้วนะคะ ทั้งสอง ต้นที่สองนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ บีบรอบๆกระถาง นะ หน่อกำลังออกสวยเลย ก็จะเก็บไว้ให้มันเป็นฟอร์มก่อนนะคะ ค่ะ เอาดินเก่าออกนะคะ เพราะว่าดินเก่าเนี่ยมันนานแล้วนะคะ ใช้เวลาเป็นเกือบปีแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นสารอาหารหรือปุ๋ยที่เราใส่ไว้เนี่ยก็แทบจะไม่เหลือแล้ว เราสามารถเอาไปใช้กับต้นไม้อื่นๆได้นะคะ ไปผสมปุ๋ยคอก ไม่ต้องทิ้งนะคะ ของมีประโยชน์ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เตรียม เอาน้องเขาลงปลูกเลยค่ะ ก็ทำหลุมเล็กๆนะคะ สำหรับให้วางต้นเขาลงไปได้ค่ะ นะคะ รากเขาก็สะอาด ดีอยู่นะคะ วันนี้ไม่ได้มีการตัด รากอะไรนะคะ เพราะว่าต้นเขาสมบูรณ์ดีอยู่ก็นำลงปลูกได้เลยค่ะ เวลาที่ลงนั้นเราก็กระจายให้รากเขากระจายออกจากกันนะคะ แล้วก็เอาดินกลบราก ต้องกลบนะคะ กลบให้มิด ค่ะหลังจากที่ กลบรากมิดแล้วนะคะเราก็ใส่ กรวดโรยหน้าค่ะ ประโยชน์ก็คือจะช่วยทำให้ต้นเขาเนี่ยตั้งอยู่ทรงนะคะ เริ่มอยู่ทรงสวยงามขึ้นมาแล้ว ได้รับความสวยงามด้วยแล้วก็เวลาที่รดน้ำ ดินก็จะไม่ กระจายขึ้นมาเลอะต้นนะคะ แต่กรวดพวกนี้ควรจะล้างให้สะอาดก่อนนะคะไม่งั้นแล้ว เวลาที่เรารดน้ำลงไปครั้งแรกเขาจะฟุ้งขึ้นมา ติด ที่ขนหนามเลอะเทอะได้นะคะเพราะฉะนั้นควรจะล้างน้ำให้สะอาดก่อนค่ะ ค่ะจากนั้นเราก็ กระทุ้งเขาให้เรียบร้อยนะคะ มาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ เขี่ยดินเขี่ยหินเก่าออกให้หมดเลยค่ะ ลองวางดูนะคะถ้าเขาลึกเกินไป หรือตื้นเกินไปก็เพิ่มดินได้นะคะ ค่ะเสร็จแล้วกลบ รากด้วยดินอีกส่วนหนึ่งนะคะ จะเป็นการหนุนให้ต้นเขาสูงขึ้นมาอีกหน่อยด้วยนะคะ เราก็ใส่ดินโดยรอบเลยค่ะ ในระหว่างที่ใส่ไปก็เคาะข้างกระถางด้วยเพื่อให้ดินลงไปอุดตามช่องว่างนะคะหรือใช้อุปกรณ์ช่วยอย่างนี้ก็ได้นะคะ เขาจะได้อยู่ตัวค่ะ ค่ะพออยู่ตัวดีแล้วก็ใส่ กรวดโรยหน้ากระถางเลยค่ะ ก็ค่อยๆหยอดไปโดยรอบกระถางนะคะ ใช้หินกรวดสีส้มนี่ก็สวยนะคะทำให้ส่งให้ต้นเขาเนี่ยดู ชัดเจนขึ้นค่ะ ตัดกันกับกระถางสีดำสวยงามดีนะคะ ใหม่ๆก็ชอบใช้สีขาวค่ะ เนี่ยค่ะเจ้าหินโรยหน้าเนี่ยเราก็ใส่ไปแล้วก็จะประคองลำต้น ตรงไหนที่เขาเอียงเราก็ใส่หนุนขึ้นมาได้นะคะ เสร็จแล้วก็เป่าทำความสะอาดนะคะ เห็นไหมคะง่ายนิดเดียวเลยค่ะแล้วก็ได้บ้านใหม่ให้น้องแล้วอย่าลืมดูลิงก์ที่ จัดเตรียมไว้ให้นะคะแล้วก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ All About Cactus Channel by Anne ต้องขอลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ